อย่าแค่เดินตามเกมคนอื่น จงแฝงตัวแล้วเปลี่ยนตัวเองเป็นเจ้าของเกม ตอนแรกเล่าปี่เป็นเพียงแขกในเมืองเกงจิ๋วอ่อนน้อมถ่อมตัวราวกับไม่คิดอำนาจ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาค่อยๆ รวบรวมผู้คนขยายอิทธิพล สุดท้ายเมืองที่เคยเป็นบ้านคนอื่น กลายเป็นของเขาเอง แฝงตัวเป็นแขกเพื่อค่อยๆ ยึดพื้นที่ แทนที่จะบุกยึดด้วยพละกำลัง เราควบคุมจากภายในจนสุดท้าย เจ้าบ้านเองกลายเป็นคนแปลกหน้าในบ้านตัวเอง เข้าไปในที่ใหม่อย่ารีบร้อน เริ่มด้วยการเป็นผู้ช่วยเหลือที่คนไว้วางใจ แล้วค่อยๆ ขยายอิทธิพลจนได้เป็นผู้กำหนดทิศทางของทีมหรือของตลาด ต้องอดทนควบคุมอารมณ์ อย่ารีบเผยตัวจนถูกจับได้ ต้องรักษาภาพลักษณ์เป็นผู้สนับสนุนไม่ใช่ผู้รุกราน ในเกมยุทธศาสตร์ใครควบคุมใจเจ้าบ้านได้ คนนั้นควบคุมทั้งบ้าน จงแฝงตัวอย่างแนบเนียนรอจังหวะแล้วครองทุกอย่างโดยไม่ต้องรบแม้แต่นัดเดียว ผู้ที่ดูเหมือนไม่มีอำนาจอาจเป็นคนที่วางกระดานทั้งกระดานไว้แล้ว นี่คือกลยุทธ์ที่ 30 จาก 36 กลยุทธ์จีนโบราณ แขกกลายเป็นเจ้าบ้าน เริ่มจากผู้น้อยค่อยๆ ครองทุกอย่าง ผู้ชนะที่แท้ไม่เดินเข้าบ้านใคร แต่ทำให้คนทั้งบ้านเดินตามเขา การยึดครองที่แนบเนียนที่สุดคือการทำให้เป้าหมายเปิดประตูต้อนรับเราเอง